สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มี พระเครื่องนะคะมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิ่นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่2นะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ รายการที่3นะคะ เป็นพระพุทธเจ้า5พระองค์นะคะ หลวงพ่อเงิน รายการที่4นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังเจดีย์ รายการที่5นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ พุทธศักราช 2512 นะคะ รายการที่6นะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ รายการที่7นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเรือแจว รายการที่8นะคะ เป็นพระแก้วนะคะ ใช่ไหม รายการที่9เป็นสมเด็จนะคะ ทรง หนาๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่10นะคะเป็นเบี้ยแก้นะคะ มีภาพพ่อกล้วยนะคะ รายการที่11นะคะเป็นหนุมานนะคะ รายการที่12นะคะเป็นเหรียญพระนาคปกที่ระลึกอายุครบ8รอบนะคะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง รายการที่13นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะที่ระลึกอายุ82ปีนะคะปีพ.ศ. 2511นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่13นะคะ รายการที่14นะคะเป็นเหรียญโชคดีนะคะหลวงพ่อกะเสมนะคะปี2532นะคะ รายการที่15นะคะเป็นพระผงพุทโธน้อยนะคะแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่16นะคะเป็นพระสมเด็จเกศชโยนะคะองค์นี้พิมพ์6ชั้นอกตลอดนะคะอกเป็นร่องแบบนี้เลยนะคะ รายการที่17นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะปีพ.ศ. 2521นะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่17นะคะ รายการที่18นะคะเป็นพระสมเด็จปกโพนะคะเนื้อผิวสีแดงด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่18นะคะ รายการที่19นะคะองค์นี้เป็นพระ คุณแผนไหมคะ แต่เนื้อมันเป็นเหมือนเม็ด แร่แบบนี้นะคะ เป็นรายการที่19นะคะองค์นี้ รายการที่20นะคะเป็นเหรียญ หลวงพ่อกันนะคะปี2469นะคะที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ เป็นรายการที่20นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญพระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ปีพ.ศ. 2484 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อพานนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าตะกรุดคู่มหาอำนาจปี 2538 นะคะ วัดโป่งกระสังนะคะ นี่จังหวัดประจวบองค์นี้รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าฉลองพระชนมพรรษาครบ 100 ปีนะคะ ปีพ.ศ. 2556 นะคะ เป็นรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีพ.ศ. 2511 นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีคราบรักสีแดงนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นเหมือนพระกุนะคะ นี่องค์นี้นะคะ รายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ วัดสแกอยุธยาปี 2532 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ ด้านหลังเขียนใต้ร่มเย็นนะคะ เสา5ปี 2526 นะคะ เป็นพระอาจารย์ทีมด้านหลังนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่อกเป็นร่องตลอดแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จ 6 ชั้นนะคะ องค์นี้รายการที่ 31 นะคะ รายการที่32นะคะ เป็น หลวงพ่อคูณนะคะ ปี2537นะคะ เหรียญเนื้อผิวทองแดงผิวรุ้ง เขาเรียกว่านะทองแดง ผิวแบบว่าสวยๆอ่ะ นี่องค์นี้นะคะ เขียนวัดบ้านไร่นะคะ เป็นรายการที่32นะคะ รายการที่33นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่ศิลา รายการที่34นะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบชื่อนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่35นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่36นะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ รายการที่37นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ ด้านหลังเรียบ รายการที่38นะคะ เป็นเหรียญเสมาที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ปีพ.ศ. 2518นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่28นะคะ รายการที่29นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เป็นพระผงนะคะ หลวงปู่มหาศิลารุ่นดวงเศรษฐีรุ่น1นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่40นะคะ เป็นพระ25ศตวรรษนะคะ ลงยาสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่40นะคะ รายการที่41นะคะ เป็นพระสมเด็จโตนะคะ ด้านหลังตัวโค้ดภาษาจีนนะคะ นี่องค์นี้เป็นรายการที่41นะคะ รายการที่42นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเรือแจวนะคะ เป็นรูปวัดรูปโบสถ์แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่42นะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีคราบรักสีดำติดที่องค์พระนะคะ เนื้อพิมพ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 44 นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอนะคะ องค์นี้รายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นพระสมเด็จพุทธซ้อน 2 องค์นะคะ นั่งชั้น 3 ชั้นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นเสือแกะนะคะ แล้วก็ใส่กรอบแบบว่าโชว์ผิวนะคะ เขาใส่กรอบมาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นพระสมเด็จมีหน้ามีตา องค์นี้มีโรยเส้นเกศาโรยผงตะไบทองนะคะ เป็นรายการที่ 47 นะคะ เนื้อผิวออกสีแบบแดงๆนะคะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินสองหน้านะคะ องค์นี้นะคะ ใต้ฐานเป็นฐานเรียบแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 49 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหมือนหนูก็ไม่รู้นะคะ เป็นเหมือนพระบูชาเนี่ยค่ะ เป็นเนื้อผิวออกสีทองๆนะคะ อยู่ในถุงเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ปี 2474 นะคะ องค์นี้รายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ